สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเจ้าตัว PlayStation ห้า เหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับอาการเสียหรือว่าวิธีการดูแลรักษานะครับเพราะว่าในตัวคลิปที่แล้วเกี่ยวกับอาอาการจอเขียวนะครับที่ได้พูดไปนะครับก็ค่อนข้างมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างกังวลเลยนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ใช้งานตามปกตินะครับก็อย่างเช่นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเป็นเรื่องราวอดีตแล้วกันนะครับเอามาพูดคุยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ เครื่องเล่นเกมพกพา Nintendo ทรี ดี เอส นะครับตัวรุ่น แอล แอล นะครับโมเดลญี่ปุ่นตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนั้น น่าจะเกือบเกือบ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะมากกว่าหรือเปล่านะครับซื้อมาในราคาสักประมาณถ้าจำไม่ผิดเป็นมือสองนะครับสภาพยังกิ้งเลยนะครับประมาณ สามพัน นะครับประมาณ สามพัน ซื้อมานะครับก็เอามาใช้งานเอามาเล่นก็ปกตินะครับปกติแล้วก็เล่นได้แป๊บๆก็เก็บขึ้นหิ้งนะครับเก็บใส่กล่องทุกอย่างเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วก็มีตัวคลิปล่าสุดอ๋อไม่ใช่ดิไม่ใช่ล่าสุดหลายปีมาแล้วนะครับที่ผมทำการ สอนวิธีการเปลี่ยนไอตัว body ให้เป็นลาย Super Famicom ใช่ไหมครับตัวนั้นอ่ะน่าจะเป็นตัวคลิปล่าสุดที่ผมได้ทำการเปิดใช้งานเจ้าเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส แอล แอล ตัวนี้นะครับและหลังจากนั้นมาก็แทบจะไม่ได้เปิดใช้งานมันเลยนะครับก็เก็บไว้ปกตินะครับเก็บไว้ปกติจนล่าสุดเมื่อสักประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี่แหละผมก็หยิบ เจ้าตัวเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส แอล แอล ตัวนี้ของผมนะครับมาทำการเปิดลองใช้งานดูหรือว่าลองเล่นดูนะครับผลก็ปรากฏว่าเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดเลยนะครับตอนแรกก็คิดว่าอ่าโอเคแบตเตอรี่คงจะหมดนะครับก็ลองเสียบชาร์จดูก็ไม่มีไฟสถานะสถานะอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะพอเป็นแบบนี้ก็คิดว่าอ่ะแบตเตอรี่ก็คงเสื่อมเพราะว่าอายุการใช้งานของมันเนี่ยถึงเราจะไม่ได้ใช้งานตัวแบตเตอรี่มันก็คงเสื่อมไปตามอายุใช่ไหมครับก็อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่เอาตัวก้อนที่มันใช้งานได้มาแล้วกันนะครับก็ลองเสียบดูผลก็ปรากฏปรากฏว่านิ่งดับสนิทไม่มีอาการตอบสนองอะไรเลยนะครับก็อ่ะงานเข้าแล้วนะครับและผมก็ไม่ได้ทำการสืบค้นหาต่อก็เก็บเอาไว้อย่างเดิมนะครับอย่างเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะบอกเพื่อนๆว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทุกอย่างนะครับขนาดไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับปล่อยเอาไว้เฉยๆนะครับมันก็สามารถที่จะพังได้เช่นกันนะครับเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าใครมีเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า แล้วก็จงเล่นไปตามปกตินะครับตามชีวิตประจำวันนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับยิ่งถ้าคนไหนที่ซื้อตัวเครื่อง พี ห้า ที่เป็นประกันศูนย์ไทยอยู่ด้วยนะครับก็หายห่วงนะครับก็ค่อนข้างเบาใจได้นะครับหนึ่งปีสามเดือนนะครับ และคราวนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับตัวอาการเสียของตัวเครื่อง PlayStation ห้า อีกอาการหนึ่งนะครับนะครับที่เพื่อนๆไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแต่มันก็ต้องเกิดขึ้น แน่นอนนะครับกับอีกหลายๆคนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีการใช้งานที่หนักหน่วงนะครับหนักหน่วงนะครับแต่ก็คิดว่ามันเป็นอาการที่ดีกว่าตัวหน้าจอเขียวนะครับหน้าจอเขียวนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อตัวรุ่นใส่ดิสนะครับกับตัวช่องดิสไดนะครับกับอาการเสียไม่ว่าจะเป็นการไม่อ่านแผ่นหรือว่า อยู่ๆก็ไม่ทำงานซะงั้นนะครับไม่ทำงานซะงั้นอันนี้แหละก็เป็นอาการยอดนิยมเหมือนกันนะครับก็คาดว่าคนไหนที่ใช้งานหนักๆยิ่งคนที่ใช้รูปแบบของการเล่นตัวเกมแบบแผ่นนะครับแบบแบบผมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานตัว ช่องดิสไดรฟ์นะครับแต่มีตัวแผ่นอยู่อันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาก่อนแล้วกันนะครับกับตัวช่องดิสไดรฟ์นะครับให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับเพราะว่าช่องดิสไดรฟ์เนี่ยมันพอที่จะ ประเมินได้นะครับถ้ายิ่งใช้งานหนักการเสื่อมการถดถอยของตัวอ่านหรือว่าหัวหัวอ่านที่เป็นเลเซอร์เนี่ยมันก็เสื่อมไปตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับก็ถ้าคนไหนที่ชอบใส่แผ่นคาเอาไว้นะครับใส่แผ่นชอบใส่แผ่นคาไว้เลยนะครับเล่นไม่เล่นไม่รู้แหละใส่แผ่นเอาไว้ก่อนของผมก็ชอบใส่แผ่นคาไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็พอจะเล่นเนี่ยดันไม่เล่นตัวแผ่นใช่ไหมครับก็เลือกที่จะชอบไปเล่นแบบดิจิตอลดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็นตัวเกมที่เป็นเกมฟรีในตัว PlayStation Plus ใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ใช้งานตัวช่องดิสไดรฟ์แต่อย่าลืมนะครับเวลาเพื่อนๆเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยมันจะตรวจสอบในตัวช่องดิสไดรฟ์ก่อนถ้าเพื่อนลองสังเกตนะครับมันก็จะทำให้ตัวหัวอ่านเนี่ยมันหมุนนะครับก็เรียกว่ามันมันทำงานแล้วกันนะครับถ้าเป็นไปได้ safe safe หน่อยถ้าช่วงไหนที่เราไม่ได้เล่นหรือว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เล่นตัวเกมที่ที่อ่าที่เป็นแบบชนิดแผ่นนะครับก็ทำการเอาตัวแผ่นเนี่ยออกเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมนะครับแค่นั้นเองนะครับปล่อยให้มันว่างเปล่าเอาไว้แค่นั้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีถนอมรักษาตัวช่องดิสไดรฟ์ให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับไปไปนานๆนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนที่ช่องดิสไดรฟ์เนี่ยมันไม่ได้พังนะครับมันไม่ได้พังแต่ปัญหามันคือกด ตัวแผ่นตัวเนี้ยกดตัวปุ่ม power หรือว่าตัว reject แผ่นให้ออกมาเนี่ยแผ่นมันไม่ยอมดีดออกมานะครับแผ่นมันไม่ยอมดีดออกมาจากช่องดิสไดรฟ์นะครับอันนี้มันก็พอที่จะมีวิธีแก้ไขได้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับแต่อันนี้ผมขอบอกเพื่อนๆก่อนว่าควรที่จะเป็นเครื่องที่หมดประกันไปแล้วนะครับถ้าคนไหนที่ยังเป็นเครื่องมีประกันอยู่ ยอมเสียเวลาส่งเข้าศูนย์ดีกว่านะครับดีกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะ safe กว่านะครับแต่ถ้าคนไหนที่หมดประกันไปแล้วแล้วเจออาการที่ตัวแผ่นเนี่ยไม่ยอมดีดออกมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาแก้ไขกันยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆอ่าขอขยับกล้องนิดนึงนะครับอ่า ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องอ่าเลือกตำแหน่งของตัวเครื่อง PS5 ที่มันเป็นฝั่งที่มี ตัว ช่องใส่แผ่นดิสไดนะครับตัวแผ่น Blu-ray เนี่ยทำการเปิดฝามันออกนะครับซึ่งตัว ฝั่งที่มันจะเปิดใช้งานเข้าไปดูเนี่ยก็คือฝั่งที่มันมี ช่องใส่แผ่นนะครับช่องใส่แผ่นก็ทำการเปิดฝาเพลทตัวนี้ออกเลยนะครับวิธีการเปิดก็ง่ายๆนะครับอ่าโอเค อ่าเมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็น ตำแหน่งต่างๆนะครับตรงส่วนนี้เป็นส่วนของตัวพัดลมนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยพูดในเรื่องของตัวคลิปถัดไปแล้วกันแต่ครั้งนี้เราจะมาดูเรื่องของอาอาการนะครับของตัวช่องดิสไดที่มันไม่ยอม เอาเอาตัวแผ่นออกนะครับแล้วเราจะทำการเอาแผ่นออกได้ยังไงนะครับได้ยังไงนะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงบริเวณตรงนี้ตัว cover ตัวอ่าสเตนเลสสีบรอนซ์ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยน่าจะเป็นตัว ส่วนของตัวช่องดิสไดนะครับดิสไดสำหรับตัวรุ่นที่ใส่แผ่นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นตัวรุ่นดิจิตอลไม่ต้องหานะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวช่องช่องดิสไดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับลองสังเกตตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยจะมีคล้ายๆเป็นตัวสติกเกอร์สีดำปิดอยู่ นะครับปิดอยู่ ปิดอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู โอ้ยค่อนข้างหนักเลย นี่นะครับ จะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นมีคล้ายๆเป็นสติกเกอร์แปะเอาไว้อยู่นะครับแต่ตรงอื่นตำแหน่งอื่นเนี่ยจะเห็นตัวหัวน็อตนะครับเปลือยอยู่เลยนะครับแต่ตรงเนี้ยจะมีสติกเกอร์ปิดอยู่ตรงนี้แหละคือตัวจุดที่จะทำให้เราเอาตัวแผ่นออกได้นะครับออกได้นะครับขั้นตอนแรกง่ายๆเลยนะครับ ก็ทำการเอาตัวสติกเกอร์ตัวนี้แหละออกนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆแกะออกนะครับตัวสติกเกอร์ อืม เพื่อนๆก็จะเห็นคล้ายๆเป็นรูน็อตนะครับรูน็อต เป็นตัวรูน็อตพลูสี่แฉกนะครับสี่แฉก ตรงจุดนี้แหละก็ให้เราใช้ตัวไขควงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวไขควงไขควงนะครับผมเลือกใช้เป็นตัว ปากแบนนะครับเป็นแบบปากแบนนะครับเพราะว่าดูแล้ว มันค่อนข้างที่จะมีตัวแฉกเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างก็เลยเลือกใช้ตัวปากแบนแต่ตรงเนี้ยเพื่อนๆพยายามเลือกตัวไขควงที่ มีคุณภาพหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวไขควงที่ไม่ได้มีคุณภาพเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้ตัวหัวน็อตเนี่ยเสียหายได้นะครับเสียหายได้นะครับไขควงเข้าไปและทำการหมุนนะครับไปในทิศทางด้านขวานะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับอ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นอะไรไหม ตัวแผ่นดิสไดนะครับอ่าตัวแผ่น Blu-ray disc นะครับหรือว่าตัวแผ่นเกมนะครับก็จะค่อยๆไหลออกมานะครับตามตามแรงที่เราหมุนปุ๊บ แค่นี้ Resident Evil ภาคที่สี่ซะด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีนะครับที่แก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่ตัวช่องอ่านแผ่นดิสไดของตัวเครื่อง PlayStation ห้า ตัวรุ่นแผ่นดิสเนี่ย ตัวแผ่นไม่ยอมคายนะครับไม่ยอมคายออกมานะครับมันก็มีวิธีแก้นะครับก็คือเขาออกแบบเอาไว้แล้วนะครับกับจุดที่เป็นความลับนะครับก็คือจะมีตัวสติกเกอร์แปะเอาไว้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรื้อถึงข้างในนะครับเขามีตำแหน่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าคนไหนที่ เจออาการนะครับเจออาการแบบนี้ก็ถามว่าแนะนำให้ทำตามไหมนะครับก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไออาการที่ตัวแผ่นมันไม่ได้คายออกมาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัญหาอื่นๆก็ได้นะครับที่ไม่ได้เป็นแค่อาการ error แบบ ง่ายๆแบบ basic นะครับอันเนี้ยของผมเนี่ยเป็นอาการแบบง่ายๆนะครับก็คือขันปุ๊บตัวแผ่นเนี่ยไหลออกมาเลยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนขันแล้วมันไม่ยอมไหลออกมาเนี่ยอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืนเพราะว่ามันใช้การขันแบบปกติง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆลองขันแล้วเฮ้ยมันต้องใช้แรงเยอะเนี่ยอย่าไปฝืนเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตัวกลไกภายในนะครับเพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่าตัวดิสไดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวฟันเฟืองต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวขับตัวแผ่นเนี่ยอยู่ด้วยนะครับมันอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่ามีอาการตกร่องอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ตัวแผ่นนั้นไม่คายออกมานะครับยังไงก็ต้องศึกษาดีๆนะครับกับอาการเสียตัวตัวแผ่นที่ไม่ยอมคายนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ยังมีประกันเหลืออยู่อย่ามองว่าเออทำเองก็ได้ง่ายๆนะครับเห็นช่อง aconztv ทำทำให้ดูใช่ไหมครับผมว่าถ้ายังมีประกันเนี่ยอย่าเสี่ยงเลยนะครับอย่าเสี่ยงนะครับให้ใช้ตัวเงื่อนไขที่เรายังได้รับประกันอยู่ดีกว่านะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีอาการอื่นที่เกิดขึ้นนอกเหนือจาก ตัวแผ่นที่มันไม่ยอมคายออกมาก็ได้นะครับยังไงให้ถึงมือช่างไว้ก่อนดีกว่าถ้ายังมีประกันนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ประกันหมดแล้วอะไรแบบนี้ก็ลอง ศึกษาเพิ่มเติมให้มั่นใจก่อนนะครับถึงจะทำตามนะครับแต่อันเนี้ยของผมทำเมื่อกี้ตัวแผ่นก็ไหลออกมาให้เพื่อนๆเห็นเลยใช่ไหมครับมันก็ทำให้นึกถึงนะครับนึกถึงตัวฮาร์ดแวร์ของทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี ตัวนี้นะครับอ่าถ้าใครที่หันซ้ายหันขวาไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ยังมีเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้อยู่แสดงว่าคุณเป็นคนยุคเก่าแล้วนะครับอ่านั่นก็คือตัวอ่า อ่านแผ่นนะครับตัวอ่านแผ่นหรือว่าตัว ซี ดี ดี วี ดี Writer ต่างๆนะครับที่เขาก็จะมีตัว การคายแผ่นเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นตำแหน่งตัวจุดกลมๆเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะเอาตัวเหล็กหรือว่าตัวลวดจิ้มเข้าไปเพื่อที่จะให้ตัวถาดแผ่นเนี่ยมันไหลออกมานะครับมันก็ทำให้นึกถึงอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวนี้นะครับจิ้มเข้าไป นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวถาดแผ่น ดี วี ดี ก็ไหลออกมานะครับในกรณีที่บางคนเนี่ยอาการเริ่มออกแล้วนะครับว่ากดตัวปุ่ม reject เนี่ยแผ่นมันไม่ยอมเด้งนะครับเขาก็มีตัว ฉุกเฉินนะครับเป็นรูให้จิ้มเหมือนกันนะครับมันก็คล้ายๆกับตัวช่องดิสไดรฟ์ของอ่า PlayStation ห้า นะครับแต่ทาง พี เอส ห้า เนี่ยใช้วิธีการขันนะครับใช้ไขควงขันนะครับไม่ได้เป็นการทิ่มเหมือนกับตัวดิสไดรฟ์ของฝั่ง พี ซี นะครับ ของฝั่ง พี ซี เนี่ยค่อนข้างง่าย นะครับ เห็นไหมครับ และนี่ก็เป็นวิธีนะครับที่ผมเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันนะครับกับอาการเสีย หรือว่าปัญหานะครับที่มันเริ่มเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีตัวเครื่อง PlayStation ห้า และใช้งานตัวช่องดิสไดรฟ์หนักๆนะครับหนักๆหรือว่าคนที่มีการเคลื่อนย้ายตัวเครื่อง พี เอส ห้า บ่อยๆเนี่ยก็ ถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองใช้วิธีตัวนี้ดูก็ได้นะครับกับการ แมนนวลนะครับแมนนวลในการขันออกนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับในการเอาตัวแผ่นออกมาก็ นำมาเสนอแนะเพิ่มเติมกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ